มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยแซ่บๆนะคะ นี่นะคะ ตำแตงปลาร้านะคะ เพื่อนๆดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ตำแตงปลาร้ารวมมิตรนะคะ เพื่อนๆ <laughs> รวมมิตรคือมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เราไปเตรียมลงมือเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะใช้ปูอัดนะคะ หนึ่งแพ็คนะคะ นี่นะคะ ปอกเอาเขาเรียกอะไรนะ พลาสติก เอาพลาสติกออกนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูยอนะคะ หมูยอเราก็มันดุ้นใหญ่นะคะ <laughs> มันก้อนใหญ่นะคะ เราก็จะใช้ประมาณครึ่งก้อนนะคะ หั่นแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ หมูยอน่ากินมากๆเลยค่ะ ใครจะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้หรือจะหั่นแบบอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะคะ ที่เคยทำนะคะ เสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ น่ากินจริงๆค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยข้าวโพดนะคะ <laughs> วันนี้เราจะใช้ข้าวโพดมีหลากหลายเลยนะคะ ที่เราจะเอามาใส่ตำปลาร้าตำแตงปลาร้านะคะ นี่นะคะ ข้าวโพดเราก็หั่นเป็นแว่นๆประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่จานไว้มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปอกแตงนะคะ แตงร้านนะคะ <laughs> สองลูกแต่มันลูกไม่ใหญ่นะคะ เพื่อนๆลูกเล็กนะคะ ขอปอกเปลือกสักนิดนึงนะคะ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือกมันแข็งนะคะ เสร็จแล้วก็สับๆนะคะ สับๆตามที่เราต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ พักใส่จานไว้นะคะ หั่นพักใส่จานไว้ แตงเนี่ยสดๆใหม่ๆน่ากินมากๆเลยค่ะ กินดีมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะวัตถุดิบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีทุกอย่างนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แตงที่เราสับไว้นะคะ แล้วก็ปูอัดนะคะ หมูยอ แล้วก็มะเขือเทศ มะนาว พริก ข้าวโพดนะคะ น้ำปลาร้า นี่นะคะ มาค่ะ เราก็จะมาตำนะคะ ใช้กระเทียมสองหัวเล็กๆนะคะ สองกีบนะคะ แล้วก็พริกนะคะ สองเม็ด <laughs> กลัวมันเผ็ดนะคะ เพื่อนๆ เลยใส่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะกินไม่ได้นะคะ เผ็ดมากก็ไม่มีคนกินนะคะ เพื่อนๆ <laughs> สองเม็ดนี่เขายังว่าจะเผ็ดเลยนะคะ นี่นะคะ ตำให้แหลกๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ เพื่อนๆ ก็แล้วแต่นะคะ ความถนัดนะคะ ใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะ ลงไปคลุกเคล้ามันก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ บีบมะนาว บีบมะนาวก่อนก็จะทำให้พวกผัก อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ถั่วฝักยาวไม่ดำนะคะ นี่นะคะ บีบมะนาวลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่ง <laughs> น่าจะโอเคนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ เราก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ครกมันก็ไม่ใหญ่นะคะ ครกเล็ก <laughs> สงสัยเครื่องจะเต็มครกก่อนนะคะ เพื่อนๆ <laughs> นี่ก็ไปครึ่งครกเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่สักหนึ่งทัพพีนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเราก็เพิ่มได้นะคะ เรามีสำรองไว้เยอะ <laughs> ตามด้วยน้ำตาลปี๊บสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ น้ำตาลปึกเนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ รสผงนัวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วก็โคเรโคเรนะคะ กดให้มันแหลกๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ยหอมมากๆเลยค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ลองไปทำกินกันได้นะคะ หอมน้ำปลาร้ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อืม โอเคเลยค่ะ มาค่ะ เรามาใส่หมูยอนะคะ หมูยอก็ชิ้นใหญ่มากเลย <laughs> แล้วก็ตามด้วยแตงกวานะคะ ที่เราสับๆไว้นะคะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ หนึ่งกำมือนะคะ <laughs> ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปูอัดใส่เป็นดุ้นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่เค็มนะคะ วันนี้เรามีไข่เค็ม <laughs> ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่ แล้วแต่จะหาได้นะคะ นี่นะคะ เต็มถ้วย เอ้ย ไม่ใช่ เต็มครกเลยค่ะ นี่นะคะ คน คนโคเรโคเรนะคะ ดูสิคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราตำแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ <laughs> เพิ่มเพิ่มเพิ่มนิดหน่อย <laughs> ตามด้วยไข่เค็มนะคะที่เรา เอ่อ เตรียมไว้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบไข่ขาวก็เอาแต่ไข่แดงก็ได้นะคะ อร่อยๆนะคะ <laughs> แต่บางคนเขาก็ชอบกินไข่ขาวนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ตัดเป็นแว่นๆนะคะ ถ้าทั้งใบมันก็จะใหญ่ไปนะคะ นี่นะคะ คลุกเคล้าโคเรโคเรนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยคุยไปพูดไปน้ำลายไหลไป <laughs> นัวๆเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวขอใส่หมูยอนะคะ กับปูอัดนะคะ มันยังไม่เต็มครกนะคะ <laughs> นี่นะคะ ใส่ก็เพิ่มได้ตามที่เราต้องการนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โคเรโคเรหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ อืม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็ทำเมนูตำแตงปลาร้านะคะ รวมมิตรนะคะเพื่อนๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยหวังว่าคงถูกใจนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้าน Kaeเก๋ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ See you again tomorrow แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ